สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ โอ้ ช่วงบ่ายเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ฝนตกมาอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี โอ้ ตกมาเลย ตกมาเลย จะได้ เขาจะได้ดำนาเนาะ ส่วน นี่บรรยากาศนะครับ ฝนตกเนาะ เพิ่งตื่นนอนนะครับ เอฟ ซี ก็ มาถ่ายคลิปนะครับ ฝนตกเนาะ นอนเว้นนะครับ เอฟ ซี ฝนตกไม่ได้ไปไหน หยุด ฝนหยุดวันนี้แค่ชั่วโมงกว่าๆหรือสองชั่วโมงนะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็ตกมาอีกแล้วนี่ บ่ายสองกว่าๆตก ไม่แรง เหมือนเมื่อเช้านี้เนาะ ไม่แน่นะครับ เอฟ ซี โอ้ อะ รอดูนะครับ ถ้าตกมาแรงๆน้ำเยอะก็จะได้ไปเอาน้ำออกจาก ที่นาเนาะ เพราะว่ากลัวมันท่วมข้าวนะครับ เอฟ ซี นี่ นี่ผมมานั่งถ่ายคลิปอยู่ข้างๆบ้านนะครับ เอฟ ซี ไม่ออกไปเนาะ กลัว โทรศัพท์เปียกน้ำเข้า อืม มะนาว ต้นมะนาวนะครับ เอฟ ซี โอ้ นี่ต้นผักหวานเนาะ นี่ครับ ผักหวานที่บ้านนี่ปลูกได้ ห้าหกต้นเนาะ ก็ เอ้า อืม โอ้ย ช่างพงไปส่งน้องมาต่อยนี่ ฝนตกอีกแล้ว เอ้า มันตกมาเนาะ ก็ ตกมาก็ดีใจครับ เอฟ ซี ชาวบ้านก็ดีใจเนาะ เห็นฝน ดีกว่ามันแดดร้อนนะครับ เอฟ ซี ถ้าแดดร้อนเนี่ย สงสาร ข้าวเนาะ ต้นข้าวนะครับ เอฟ ซี มัน ไม่มีน้ำเนาะที่จะเลี้ยงนะครับ สวนยางย่าหนิง ทางเดินเข้ามานะครับ หน้าบ้าน แจ๋วเลย อ้าว ฝนตกมาวันนี้ เกือบทั้งวันนะครับ ตกตั้งแต่ เมื่อเช้า ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ เอฟ ซี ไม่ได้ไปส่งน้องมาต่อยไปโรงเรียนด้วยนะครับ เอฟ ซี ก็รอ รอดู กลัวน้ำ ท่วมต้นข้าวเนาะ กลัวคันแทนาขาดด้วยนะครับ เอฟ ซี ก็เลยไม่ไปเนาะ รอดูนะครับ เอฟ ซี เพิ่งตื่นนอนเนาะ ได้ยินเสียงฝนตก โอ้โห ออกมาดูนะครับ ตกไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี ไปดูกันที่ ฝั่ง ด้าน ข้างบ้านช่างพงเนาะ อืม โอ้ หญ้าก็รกนะครับ เอฟ ซี แปลงโน้นเนาะ บ้านช่างพงนะครับ เอฟ ซี ภูตากมองนะครับ คือต่างมองก็ฝนก็ตกนะครับ เอฟ ซี แต่มัน ตก เมื่อเช้านี้ก็ตกเนาะแต่มันไม่แรงนะครับ เอฟ ซี ตกมา ตกลงมาก็ มีหมอกควันขึ้นเลยนะครับ เอฟ ซี หมอกควันเต็มเลยนะครับ ก็ ฝน วันนี้เกือบทั้งวันตก ไปดูกันนะครับ เอฟ ซี ด้านด้านหลังเนาะ ด้านหลังนี้จะเป็นสวนมันยายนะครับ เอฟ ซี โอ้ต้นไม้ก็บัง อืม อ่าครับ โน่น ไม่ดูไม่ลงไปดูนะครับ เอฟ ซี เพราะว่ามันตกไม่แรงเท่าไหร่เนาะฝนก็ ถ้ามันแรงเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ ต้องได้ลงไปนะครับ นี่ครับก็ต้องได้ลงไปดูน้ำนะครับ เอฟ ซี มันยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี ก็พอดีครับ ให้น้ำนี่ ท่วมหญ้าเนาะหญ้ามันรกก็ หญ้าเพิ่งจะเกิดนะครับ เอฟ ซี มันก็เลย ต้อง ขังน้ำไว้อยู่ที่นา ขังไว้ให้มัน ท่วมหญ้า ข้าวก็จะขึ้นแล้วครับซี พวกสร้างคงหวานปุ๋ยนะครับซีเหลือตรง แปลงนี้เนาะ แปลงตะกร้านะครับซีที่ยังไม่หวานเนาะ ส่วนแปลงอื่นนั้น กับด้านล่างเนาะ แปลงที่ ทำนาแต่ละปีย่างนะครับซีเป็นด้านล่างเนาะก็ยังไม่หวานเนาะสองแปลงนะครับซี แปลงนี้สามสี่แปลงนี้หวานปุ๋ยแล้ว ก็เขียวแล้วครับซี โอ้ถูกปุ๋ยนี่ ยาข้าวที่กินปุ๋ยเนาะ ก็ เขียวเลยครับพี่ซี ภูหลวง มองไปก็เห็น โอ้หมอกควันขึ้นแล้วภูหลวงเนาะ ว่าช่วงบ่ายนะครับพี่ซีว่าจะขึ้นเขาเนาะ ถ้าฝนหยุดตกนานว่าจะขึ้นไป หาหน่อไม้นะครับพี่ซี ก็ไม่ได้ขึ้นแล้วล่ะครับพี่ซีฝนตกมาแบบนี้เนาะทางก็ลื่น เดินก็ลำบากนะครับพี่ซี เดินไกลด้วยเนาะ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ยากนะครับพี่ซีขับมอเตอร์ไซค์ไป อืมบรรยากาศ ช่วงบ่ายเนาะ โอ้ นี่ครับ ข้าว ปีนี้ ข้าวอาจจะได้น้อยกว่าปีที่แล้วเนาะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยดำข้าว ดำก่อนเพื่อนเนาะข้าวเขียวแล้ว ถึงเดือนนี้มานี่โอ้ข้าวมันก็สวยแล้วเนาะปีนี้นี่ ดำเสร็จก่อนอยู่แต่ข้าวนี่ยังไม่เขียวเท่าไหร่ยังไม่สวยยังไม่ใหญ่เนาะ นี่ครับฝนตกมา ไม่ถูกต้องตามฤดูกาลเนาะอ่า นี่ครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ